โดยพี่น้องตระกูลซี3ท่าน รูปทางด้านซ้ายมือบนสุดนะฮะ3ท่านนะครับก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อผลิตน้ำปลาและซีอิ๊ว ครับหลังจากที่เรามีปลาแล้วเราก็เลยเริ่มผลิตปลากระป๋องเป็นโรงงานแรกๆของประเทศไทย นะฮะเมื่อเราทำปลากระป๋องแล้วเรามีกระป๋อง เราก็เลยเริ่มผลิตผลไม้กระป๋อง ผลิตไปสักระยะหนึ่งเราเห็นว่าผลไม้กระป๋องเนี่ย ให้มาจิ้นที่ไม่ค่อยดี เราก็เลยเปลี่ยนโรงงานผลไม้กระป๋องเป็นโรงงานผลไม้อบแห้ง นะครับพอเราทำธุรกิจผลไม้อบแห้งมาได้ระยะใหญ่ๆนะฮะ เราก็เริ่มเห็นว่าผลไม้อบแห้งเนี่ยมีคู่แข่งเยอะ เราควรจะหาธุรกิจมารองรับถ้าเกิดผลไม้อบแห้งเป็นอะไรไปนะครับเราก็เลยเริ่มเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับแล้วเราเริ่มทำขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพนะครับ ประวัติย่อๆเป็นอย่างนี้นะฮะ ปรัชญาการทำงานนะครับก็ถ้าใครเคยได้รับนามบัตร จากพนักงานของ CH นะครับ จะเห็นว่านามบัตรของเราเนี่ยเป็นรูปต้นไม้ นั่นคือปรัชญาการทำงานของเรานะครับก็คือ เราต้องการทำงานที่เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนและให้ร่มเงาแก่ทุกคนที่มาอยู่อาศัยภายใต้ร่มเงาของ CH นะครับ Vision วิสัยทัศน์นะฮะก็คือ Innovative Healthy Food นะครับเราต้องการเป็นผู้นำด้านการผลิตจัดจำหน่ายสินค้าที่แปลกใหม่และที่ดีต่อสุขภาพ นะฮะ โครงสร้างของบริษัทนะครับ CH ถือหุ้นโดยบริษัท Holding ของครอบครัวอยู่ 33% ถือหุ้นโดยส่วนตัวของสมาชิกครอบครัวอยู่ 20% นะครับเป็น Free Float อยู่ประมาณ 47% นะฮะ และ CH เองเนี่ยก็มีบริษัทลูกอยู่ 3 บริษัทนะครับโดยที่ทั้ง 3 บริษัทเนี่ย CH ถือหุ้น 100% นะครับก็บริษัทแรกคือชินหวยแคมโบเดียเป็นโรงงานผลิตผลไม้อบแห้งอยู่ที่ประเทศกัมพูชา นะครับ อันที่ 2 คือจินหวยโฮลดิ้งสิงคโปร์อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็บริษัทจินหวยโฮลดิ้งสิงคโปร์ก็ spin บริษัทลูกออกมาชื่อว่าจินหวยเทรดดิ้งสิงคโปร์ทำหน้าที่ซื้อมาขายไปให้กับบริษัทในเครือของ CH ที่สิงคโปร์ครับ ธุรกิจหลักของเรามี 3 ประเภทนะครับก็คือมีปลากระป๋องผลไม้อบแห้งและขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพนะฮะ เรารับทำทั้ง OEM แล้วก็ขายในแบรนด์สินค้าของเราเอง นะครับ ตัวปลากระป๋องแบรนด์สินค้าของเราเองเนี่ยตัวปลากระป๋องแบรนด์ของเราก็อย่างเช่นซูมาโก้ซึ่งขายในประเทศไทยนะฮะ สามเหลี่ยมเป็นสินค้าที่ขายอันดับเป็นปลากระป๋องอันดับหนึ่งที่ประเทศ ประเทศพม่า แต่ตอนนี้พม่าก็ไม่ค่อยดีก็อาจจะขายตกลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตราเรือรบ Battleship ซึ่งก็ยังทำตลาดอยู่ นะ แล้วก็ส่วน ตราของผลไม้อบแห้งและขนมขบเคี้ยวเนี่ยเราจะขายภายใต้แบรนด์บางกอกเทสตี้ ที่ target เป็นสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ มีโบที่สำหรับพวกขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพ และอีโรสเพื่อขายผลไม้อบแห้งทั่วๆไป นะครับ แต่ส่วนการตลาดเรามาดูกัน สำหรับผลไม้อบแห้งทั้งประเทศไทย ปีที่แล้ว เราส่งออกอยู่ ปีนี้ครับปีนี้ครึ่งปีมกราถึงเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยส่งออกอยู่ 28,000 ตันนะฮะ มูลค่าประมาณ 4,000 ล้านบาท CH เนี่ยส่งออกไปประมาณ 4,000 ตัน มูลค่า 850 ล้านบาท คิดเป็น 14% โดยปริมาณ นะครับ หรือ 21% โดยมูลค่านะครับ อัตราการเติบโตของประเทศไทยในตลาดโลก ปริมาณเราเติบโตแค่ 4% มูลค่าเติบโต 19% แต่ CH เติบโต ปริมาณเนี่ย 43% และมูลค่า เติบโต 47% เราเติบโตมากกว่าบริษัทในประเทศไทยโดยเฉลี่ย นะ